สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮามาเที่ยวเนาะ อันนี้เป็นพระเอกช่องลูกอีสานเล่นกินเที่ยวเนาะ
ครับ
ลูกอีสานเล่นกินเที่ยว อ๋อ ครับ มื้อนี้มีโอกาสมาทักทายเพิ่น เพิ่นสิพาไปแนะนำสวนต่างๆ ของเพิ่นเนาะ คักบ่สวน มีหยังแหน่
มันมีอันผักหวานครับ
ผักหวาน
ครับ
หลักๆ เนาะ ผักหวาน
ครับ
มีหยังแหน่
ตำบักหุ่งเป็นบ่
เป็นครับ
<laughs> เพราะว่าเอาน้ำปลาร้ายายซ่ามาให้ได้ น้ำปลาร้ายายซ่าสองชนิด แล้วก็มีน้ำจิ้มมาฝากนำเด้อ
ครับ
อย่าลืมซิมเด้อ
ครับ
แซ่บบ่แซ่บก็บอกแน่
แซ่บแน่นอนครับ
<laughs> แซ่บแน่นอน <laughs> ไป เฮาไปย่างไป
หาเพิ่นกัน
เดี๋ยวถามคุณพี่ คุณพี่เพิ่นชื่อหยัง
ชื่อพี่รุตครับ
พี่รุต อ๋อ
พี่รุต
พี่รุต
ครับ
อันนี้ตาล
น้องตาลครับ
น้องตาล <laughs> น้องตาลหน้าตาดูดีมากเด้อ ดูหุ่น เธอแต่งตัวดูดีมากเลย ดูดีมาก
บ่
ถนนหนทางที่จะไป
เป็นน้ำซับนะครับ เป็นน้ำซับ
เป็นสั้นๆ จักหน่อย
หินแถวเนี่ย
โอ้ มันเป็นน้ำแบบว่าหอมน้ำไหลตลอดหรือจังได
อันนี้หยังนี่ ต้นลำไยบ่
ต้นเงาะครับ
นี่บ่เงาะมันเป็นสิบ่ <laughs> ใหญ่ขึ้น ต้นเงาะ ต้นเงาะ ต้นเงาะนะคะ ต้นเงาะ แล้วก็มีป่าทุเรียนพร้อมนะคะ เป็น 40-50 ไร่ อ๋อ เป็นการเกษตรที่ ต้นเงาะคืองามอยู่สนะ
มันอาจจะโตไวกว่าพวกไอ้ทุเรียนครับ
อ๋อ ถนนหนทางที่จะไปค่ะ รถมาลำบากนะ จักหน่อยต้องย่างเอา
มาดึงมาจากไร่เกษตรเขาเจ้า
น้ำมันก็สิมีตลอดปีแม่นบ่
2 ไร่ก็จะเป็นผักหวานป่า และครึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นที่เก็บน้ำ เป็นสระไว้เลี้ยงปลา ไว้ใส่น้ำ
น้ำมันจะบ่ล้นสระแม่นบ่แต่ละปี
ครับ เวลาฝนมาแฮงอะ มัน
ล้นบ่
มันล้นนะครับ บวดไปเลย
ปลามันน้ำสิบ่ไปอันแข็ง
ไปเบิดครับ หน้าฝนเฮาเฮ็ดปลาบ่ได้ เฮาเลี้ยงบ่ได้
ไปเบิดติ
ไปเบิด
หน้าแล้งเขาต้องเอาออกขายเบิด
แม่นครับ ถูกครับ
ต้องเฮ็ดจังซั่นจังสิทันเนาะ
เพราะว่าน้ำแห้ง
เกิดน้ำมันมานี่
แห้งนะห้องเนาะ
แม่นครับ มันลงมาแบบ มันเวลามามันลวดไปเลย
โอ้ คือกันนะกัน คำเปียก
ครับ ไว้แต่ตอนกิ่งตอนหยัง
หวานคักแม่นบ่
หวานอยู่ครับ
มันบ่ฝาดแม่นบ่
ครับ บ่ฝาดพวกนี้
ต้นหยังอันนี้
อันนี้เป็นลองกองครับ
โอ้ย ว่ามันอีหยังเกาะ
ต้นนั้นทุรสบ่
บ่ว่าที่เขากำลังให้ถูกต้องว่าหั่นไหม ใบกระท่อม
กระท่อมบ่
ว่าเป็นใบกระท่อม
กระท่อม
มันคล้ายๆ กันเนาะ
เจ้านี่อ่านอวยจังได๋ กระท่อมมันเป็นใบนี้
โอ้ย บักฮุง
ฮุงแล้งครับ บ่มีน้ำ
บักฮุงดกดกค่ะดกดกดก บักฮุงดกค่ะ
เป็นง่ายเนาะใส่ยางมันสีแดง เป็น ไดโวแบบ ผมซื้อมามันสองแรงไหม มันเก่าแล้วมัน10 กว่าปีแล้วมันเลยดันน้ำมัน
บ่ค่อยขึ้นมาได้
ครับมันบ่แห้งเนาะคือมือนี่เขาเจ้าเฮ็ดมาใหม่มันแห้ง
ยังไงนี่
น้ำกรดครับ
โคตรจะไปกินเนี่ย
โอ้ <laughs>
ตายเอเค
นี่หน่อยใช่เลยบ่มีแบบนี้นั่นมันก็เลยเป็น
อ๋อ
บ่
จะปลาผักหวาน
แตกง่าย
ปลาผักหวาน โอ้ ผู้ใดมักเงียบสงบมาเด้อ
นี่เห็นไหม ต้นผักหวาน
นี่คือป่าผักหวาน
ปลูกจักปีแล้วเนาะนี่
ใบมันหล่นใบมันหล่นใบเก่ามัน
ถ้าต้นนี้ก็ประมาณ4 ปีครับ3 ปี4 ปี
ซ้ำนี่นะ
ครับ ถึง3 ปีเขาถึงสิเก็บได้
ป่าผักหวานป่าผักหวาน
รดน้ำบ่นี่รด
รดน้ำครับ ใช่เองนี่ละใช่ แห้งข้นนี่แหละครับ
ใส่สายยางฉีดใส่ที่
ถ้าเพิ่มขึ้นบนขึ้นมาสปริงเกอร์มันบ่ค่อยได้ผลมัน
มันเป็นอย่างมัน
น้ำบ่ดี
บ่ไหวบ่
ครับมันบ่ไหวเครื่องมันน้อย
มันโน่นเนาะ
มันน้อยครับ นี่ครับช่วงนี้อาจจะไอ้ที่7-8 ปี10 ปีพออันนี้มัน
ต้นน้อยอยู่เนาะ
ต้นน้อยอยู่ที่ปลูกไป3 ปี แล้วพวกนี้ ต้นนี้ประมาณ12 ปีครับต้นนี้
เอาปลูกหลายรุ่นบ่ล่ะนี่
แม่นครับเป็น รุ่นเป็นรุ่นครับ
ต้นใหญ่เด้อครับนี่
โอ้
ยอด
เอาต่อไปสิบ่ได้ขึ้นเอาบ่หรือเฮา
ขั้นใด
แม่นใส่ขั้นใดแล้วก็ใส่
ใส่ขั้นใด
โอ้กำลังปง
นี่ครับ
ผักหวานกำลังปงค่ะกำลังปง เอาต้นผักหอมตัวนี้ เหยียบเพิ่นมาจ้ะ
นี่ฮอด ขิงข่าตะไคร้พุ่น
นะครับเป็น กระชาย
ใช่
บันไดขึ้นเอาวะติ
ใส่บันได
โอ้
นี่ครับ12 ปีบางต้นที่เฮาบ่รูดมันเป็นต้นตัวเมียมันมี เม็ด
เอามีหอมเมียหอมฟูบ่
ครับมันเป็นมีต้นเมียกับตัวเมียกับตัวผู้ถ้าต้นตัวเมียเฮาก็บ่รูดใบเพื่อจะเอาเม็ดมันนะครับ จะเอาให้มันติดลูก
เอาแนว
เอาไว้จะเอาแนว
เอออันนี้บ่เมียมันเป็นใบใหญ่สิบ่
ครับ เหมือนกันครับมันออกดอกมันออกบ่คือกันครับถ้าเป็น
ผู้นี่ใบแหลมๆมันบ่
ตัวผู้บ่แม่นครับถ้าตัวผู้ถ้าดอกมันสิออกตามกิ่งแบบนี้นะครับ บางทีก็ออกแบบนี้ถ้าเป็นตัวเมียจะออกแบบนี้ครับตัวลั่น ดอกมันจะออกติดลูกเลย สังเกตง่ายๆครับ
ดอกมันเขาก็แกงกินได้เลยเนาะ
ใช่ครับ
เออ เขาสิไปเก็บ เก็บเลยบ่ จังสิเก็บเลยบ่
เก็บเลยครับ
เอา
ได้เลย
เป็นซั่นบ่
ส้มก่อน ส้มก่อน
ไปไส มาแล้วบ่
มาแล้วครับ
เพื่อนบ้านเฮา <laughs> คุณแม่เพิ่น
ครับ
คุณแม่น้องตาล โอ้
ไม่ฮู้
ฮะ
ไม่ฮู้
แม่ใหญ่ฮู้
ครับ
จ้า โอ้ หลายตัวนี้ เข้าไปในเลิกบ่
บ่เลยครับ
ตัวนี้เฮา
ยังบ่เก็บครับ
ต้องให้มันใบจังซั่นบ่
ครับ ให้มันยังไงจักหน่อย นี่ครับ ดอกมันออกดอกแล้วครับ นี่เป็นแบบนี้ เป็นดอกตัวผู้ครับ ดอกแบบนี้
โอ้ เอาออกดอกเหรอ
ครับ ออกดอก ไม่เป็นหนาฤดูกาลของมัน
อ๋อ มีดอกแล้วค่ะ มีดอกแล้ว นี่ได้ดอกผักหวาน
น้ำออกดอก ออกดอก
อ๋อ แบบนี้ หน้าแล้ง ออกหน้าแล้ง
ครับ แบบนี้เขาแกงเลยเลย
หน่วยละเฮาหน่วยมันแก่มาเพาะ เขาเอาเม็ดมันปักเลยบ่ ไปปลูกอยู่เฮียนอย่างไรจักต้นหนึ่งก็บ่เกิดจักเทื่อ
ปอกออกไหมครับ ปอกเปลือก แล้วก็แล้วก็เอาไอ้เหลืองๆ ไอ้เนื้อเยื่อมันออก แล้วก็ให้มันร่อนให้
ตาลเอิ้นหยังก่อนนี่ เห็ดหลินจือบ่
บ่รู้ครับ
เอาบ่รู้ โอ้ย น้องตาลบ่รู้เลยค่ะ เห็ดหลินจือ เอาไว้แก้โรคมะเร็ง
ครับ
แก้โรคมะเร็ง ว่ากิโลละ 3,000 เนี่ย 3 ถึง 5,000 ดินมันงามเนาะ โอ้ ยอดผักหวานนะคะ ยอดผักหวาน โอ้ ปลาใหญ่จ้ะ
ผักหวาน เยี่ยมมาก
ซื้อพันธุ์มันมาเบิดหลายบาทเลยเนาะ โอ้ อันนี้ต้นใหญ่แท้ ตัวเมีย อาจจะสะท้อนแสงจักหน่อย เพราะว่าเฮามายามเช้า อุ้ย เสียงน้ำบ่
ครับ
คือน่ารัก
หึ อยู่ไส
คือน่ารักอยู่แต่ว่า
ใหญ่ดาวฟ้าชอบบรรยากาศแล้วค่ะ มีเสียงน้ำตก
ฮะ ก่อนอื่นนั่งก่อน
บ่ไหวแล้วบ่
เวลาหลายชั่วโมงแล้ว นั่งกันด้วย
ลงเม็บ ลงเม็บ
เว้ย นี่บ่ได้เข้าบัดนี้
เม็บ โอ้ย เป็นตาอยู่เด้อพุ่น
คือจังไงนะคะที่ย้ายไม่ย้าย ไอ้หนูเล่นงามไหม
บ่ อุ้ย บรรยากาศน่าดูน่าชมขนาด
ดีว่ะ
เอ้ย เฮามาหาหลบภัยพี่ละเฮามื้อน่ะ โอ้ เพิ่นมีเวลาเฮ็ดเนาะ อันมันมาแต่ไสน้ำซุมนี่
เดี๋ยวครับ พูนขึ้นมาจากคำกบ
คำกบอยู่ไสบัด
ไปประมาณ 2 กิโลแล้วครับ 2 กิโลแล้ว
ตามไปบ่ยาย ถ้ำกบ
เป็น
บ้านดงบาก
บ้านดงบาก ที่ไสวะ ที่ไสบ้านดงบาก
บ้านดงบาก
พุ่นเดียว
แถววังใหญ่นะ
เลาะวังใหญ่พุ่นเลยยาย
ก้นวังใหญ่บ่
ก้นอยู่นี่แล้ว
น้ำนี่มันอันนั้นอยู่บ่ ปลอดสารอยู่บ่ ห้วย สงบดีวะ อย่าบอกพิกัดเด้อ คันมาลีน่ะ ห้ามบอกพิกัด เอ้า บ่บอกจังได๋เนาะ โอ้ ร่มรื่นดีว่ะ
น้ำนี่ไหลเบิดปีเลยจ้ะ
หน้าฝน หน้าฝนก็สิแห้งกว่าเก่าเนาะ บรรยากาศดีมากนะคะ บรรยากาศดีดี
นี่ดอกหน้าหนาวนี่
กินได้บ่บอน
ได้ครับ เฮ็ดอาหารหมูก็ได้
คนนี่ไหม
คนก็กินได้
เลิกบ่นี่
เลิกอยู่เด้ครับ
ไหว
เอวอยู่เด้ แล้วแต่เอวก็ถือว่าเลิกอยู่
อ๋อ
เอาสาขุด นี่ขุด
เงียบสงบดีว่ะ เป็นตาน่ามาพักผ่อนเล่นอยู่เนาะ น้ำนี่สะออนซ้อนน้ำ น้ำมีตลอดสิมีปลาบ่
มีครับ ปลาก็มีเวลา มันจะเข้าแบบนั้นนะ เข้าในสระแบบนี้ บ่ค่อยแล่น
เข้าไปพักกันเนาะ
ครับ บ่ค่อยแล่นนำคลองสิ เข้ามาปุ๊บมันก็รู้ มันก็ต้อง มันเข้าสระเลย โอ้
เออ
ปูก็เป็นปูหิน
เออ ปูเอ็นมีบ่
เป็นปูหิน ปูนา บ่มีปูนา ปูเอ็น
ไปหาเก็บผักหวาน
มา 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 เก็บผักหวานมา
ไป ชม
น้องตาล น้องตาล น้องตาลมาเก็บ มาเก็บไอ้ผักหวานซอยนี่ มาเก็บผักหวานซอยนี่ เก็บไหน
ถอนวิธีที่เจ้าของสวนน่ะติ ย่างไปพูน เราเนี่ยบ่มี เอามันเป็นยอดก็สิบ่เก็บได้อยู่บ่
ซ้ำนี่ว่าซั่น ซ้ำนี่ คันดอกใบน้อยกว่านี้บ่เอา
เอาเฮ้ยเนาะ
ได้ล่ะ ซ้ำนี่เก็บได้หรอบ่คุณแม่
ได้
ดึงอันนี้เลยบ่ เด็ดอันนั้นเลยบ่
ลิเลยเหรอจ๊ะ ลิ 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 รู้จักคำว่าลิ ลิไหม
รู้จักอยู่
เออ รู้จักก็เก็บไป มันเล็กเกินไม่ต้องเอา ใช่ เข้าใจ
เอาบัดอยู่ในรูปคืออ้วนดีแท้ บัดเห็นโตเห็นหุ่นคืองามคือสวยแท้นะ น้องตาล
ไผล่ะ
สวย
คุณว่าเพิ่นมีแฟนแล้วคุณแม่ น้องตาลนั่น
โอ้
น้องตาลว่ามีแฟนแล้ว
เฮ็ดจังได๋เนาะ แฟนอยู่ไสล่ะบัดนี้
กรุงเทพฯครับ
อยู่กรุงเทพฯ โอ้ย
น้องตาลมีแฟนแล้ว
อกหักละข่อยว่าที่นี่
เออ บ่แม่น อันนี้เอฟซีตาม
บ่ โอ้ เอฟซีการเพิ่นว่า
เฮาเก็บเลี้ยงต้นไปแล้วแม่คืออยู่บ้าน
ต้นไหนมันเป็นตาเก็บ เฮาก็เก็บโลดแล้ว
เอาให้เรียบเลยวะ
เอา
ก็เรียบ
ก็เอามันเป็นตากินเลยว่ะ เก็บเป็นบ่ เว้าอยู่อย่างนี้
จักเดียว
อุ้ย นี่ไง
มันอะไรบ่
นี่ไง
คันแม่นขาย ขายกิโลจักบาทคุณแม่
บ่ได้ขายเป็นกิโลเด้ลูก ขายเป็นกำ 3 กำ 50 กำหนึ่งก็สิได้แกงอยู่เด้
ได้หลายอยู่บ่
ได้หลาย
มึงเนี่ยเพิ่นเก็บเห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่ เจ้าของอีหยัง
คือกองบ่อย่างต้นมันซ้ำในบ่
บ่
บ่
อ้าว ยามมันตายนะ
บ่ย้านดอก
บ่ย้านเด้
เป็นซั่น
แล้วมันก็อันนี้ของมันเอง ผักหวานเนาะ มันเป็นแนวยืดหยุ่นได้เลยยาย
บ่ได้ขายเป็นโล ขายเป็นกำ กำละ 20 บาท 3 กำ 50 อยู่บ่
แม่น
มื้อนี้ให้น้องตาลขายให้หนูเด้อ น้องตาลกำผักหวานขายให้ยายซ่าเด้อ
ฟรีครับ
ฟรี
ฟรี
น้องตาลมีแฟนแล้ว มีเลยยังได้ฟรีเลย
ฟรี น้องตาลว่าฟรี ว่าซั่นน้องตาลว่า
โอ้ ได้
แซ่บบักคักเด้อ บัดทีนี้เจ้าผักหวานฟรี
วางใดก็เนาะตาล ตาลเว้ามาว่าน ตาลเว้าวางใดก็ทุกตาล
ป่าผักหวานทั้งนั้นเลยครับท่าน ผู้ใดบ่ทันเห็นมาเบิ่งเด้อ งามงามในยอดผักหวาน
คุณแม่ ถ้ามีแฟนคลับเฮาอยากมาเยี่ยมชมสวนนี่ก็ได้อยู่เนาะ
บ่ได้เป็นหยัง เพราะว่า
เดี๋ยว
น้องตาล ต้อนรับแฟนคลับมาชมไหม
ครับ
เออ ต้อนรับครับ
น้องตาลต้อนรับดีเด้
เจ้าของสวน
เดี๋ยวจะพาสาวสวยๆ มาให้น้องตาลอยู่ น้องตาลมีแฟนแล้ว
โอ้ย คักทีเด้ คันว่าสาวสวยๆ คักทีเด้
โอ้ย ต้นนี้ใหญ่ แต่ว่ามันบ่ทันละใหญ่ เอาลงคุณแม่ต้น
ใส่ เอา เอา นี่ล่ะ เก็บต้นมันล่ะ
อ่ะ เก็บ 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 เก็บ
ห่วย มันจำต้นได้บ่คุณแม่ กลับไปกลับมาอยู่นี่บ่
อ้าว
จำบ่ได้กะ
จำบ่ได้กะต้นไหนมีกะเอา ต้นบ่มีกะผ่านตัว
ไป
หาว่า
แต่ผู้เก็บประจำอยู่นี่ก็กลับไปกลับมาคือกันล่ะ
หลงสนเนี่ยไปมาดิ
ก็ยังบ่ได้ว่าหยังติ ต้นไหนมีกะเอา ต้นไหนมีกะผ่าน
ก็สิเกิดมาอีก
ไปมันปรุงเรื่อยๆ ก็
ปรุงเรื่อยๆ
น้องตาล น้องตาลมาให้กำลังใจค่ะ
ให้กำลังใจครับ เบาหวาน
กินดิบก็ได้มันว่า
ดิบก็ได้
บ่เคยกินเนาะ
เป็นหยัง
ผักหวาน ผักหวานดิบ
เอ้า ก็กินได้ตัว
เอาบ่เคยกินเนาะ
ไปอยู่ลุ่มใดมาจังบ่เคยกินผักหวานดิบ ลาวอีหลี
แซ่บ
ๆ ยังแต่สิเพาะขายตัวผู้กินอยู่ซุมื้อนี้
โอ้โห เก็บแป๊บเดียวนะคะ เก็บแป๊บเดียวได้เยอะแยะเลย แกงใหม่ๆ แซ่บหลายแล้ว